พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับที่เขาเรียกกันว่าการร้องขอขัดทรัพย์นะครับผมการร้องขอขัดทรัพย์นี่คืออะไรครับผม คำร้องที่ท่านนะครับผมนำคดีนะครับผมไปร้องนะครับผมว่าโจทก์กับจำเลยเนี่ยมีการฟ้องร้องคดีกันแล้วโจทก์เนี่ยชนะคดีแล้วโจทก์นะครับผมบังคับตามคำพิพากษาของศาลนะครับผมโดยการยื่นคำร้องขอแต่งตั้งเจ้าบังคับคดีนะครับผมเพื่อยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ครับตามคำพิพากษาเพื่อนำออกขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระแก่โจทก์ครับเพราะโจทก์นั้นได้รับความเสียหาย แต่ปัญหาก็คือว่า ทรัพย์สินนะครับผมที่เป็นนำยึดนะครับผม อาจจะเป็นบ้านนะครับเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์นะครับผมหรือเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับผม ทรัพย์นั้นนะครับผมไม่ใช่ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาครับเป็นทรัพย์ของผู้อื่นผู้อื่นนั้นก็คือเรานะครับผมถ้าเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นแต่สมมติว่าลูกหนี้อยู่ในฐานะผู้เช่าซื้อจากเรา ซึ่งตามสัญญาจะซื้อจะขายกรรมสิทธิ์ยังไม่โอนไปจนกว่าปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับผมเพราะว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินต้องเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ครับผม ที่นำไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินนะครับผม แต่เมื่อมีคดีขึ้นสู่ศาลนะครับผม ศาลท่านพิพากษาตามคำฟ้องโจทก์ว่ามีมูลก็พิพากษาไปตามนั้นนะครับว่าจะโจทก์ชนะคดีแต่มาถึงขั้นการบังคับคดีนะครับ ผมจะกล่าวถึงว่าถ้าท่านไม่ใช่ ท่านไม่ใช่เจ้าหนี้ ขออภัยไม่ใช่โจทก์จำเลยแต่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีในฐานะที่เป็นเจ้าของทรัพย์นั้น ท่านสามารถยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ได้นะครับ ผมอาจจะอธิบายตรงนี้นะครับตามวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผม ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติแห่งมาตรา 55 นะครับ ถ้าบุคคลใดกล่าวอ้างว่าจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดไว้ ก่อนที่เอาทรัพย์เช่นว่านั้นออกขายทอดตลาดหรือ จำหน่ายโดยประการอื่นบุคคลนั้นนะครับอาจยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ ออกหมายบังคับคดีให้ปล่อยทรัพย์เช่นว่านั้นนะครับผมในกรณีเช่นนี้ผู้กล่าวอ้างนั้นสามารถนำส่งสำเนาคำร้องให้แก่โจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับผมและจำเลยลูกหนี้ตามคำพิพากษาก็คือทำ2ชุดนะครับผม และเจ้าพนักงานโดยบังคับคดีนะครับผมคือ3นะครับ3ชุด ตามลำดับเมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีได้รับคำร้องเช่นว่านั้นให้งดการขายทอดตลาดนะครับผม หรือการจำหน่ายทรัพย์สินในที่พิพาท ไว้ระหว่างรอคำวินิจฉัยของศาลดังบัญญัติไว้ดังนี้นะครับผม ก็เจ้าพนักงานบังคับคดีเมื่อ ได้ทราบคำร้องแล้วนะครับผมก็ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลนะครับผม เมื่อได้ยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาลพิจารณาและชี้ขาดตัดสินเหมือนคดีธรรมดานะครับผมคือศาลท่านก็จะวินิจฉัยชี้ขาดเป็นครับเมื่อ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้ยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องว่าไม่ว่าเวลาใดก่อนวันชี้สองสถานนะครับผมก่อนวันสืบพยาน หากพยานหลักฐานเบื้องต้นแสดงว่าคำร้องนั้นไม่มีมูล หรือยื่นเข้ามาเพื่อ เป็นการประวิงคดีนะครับศาลมีอำนาจสั่งให้ความที่กล่าวอ้างวางเงินต่อศาล ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในคำสั่งตามที่ศาลเห็นสมควรนะครับเพื่อเป็นประกันการชำระค่าสินไหมทดแทนแก่เจ้าหนี้คำพิพากษา สำหรับความเสียหายที่อาจได้รับเนื่องจากการเนิ่นช้าในการบังคับคดีอันเกิดแต่คำร้อง นั้นนะครับผมถ้าผู้กล่าวอ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารระบบ ขออนุญาตนะครับมีคำสั่งจำหน่ายคำร้องนะครับผม ออกจากสารระบบนะครับ ถ้า ทรัพย์สินที่พิพาทเป็นสังหาริมทรัพย์และมีพยานเบื้องต้นแสดงว่าคำร้องขอนั้นไม่มีเหตุอันควรฟังได้หรือปรากฏว่าทรัพย์สินที่ยึดนั้นเป็นสังหาริมทรัพย์ที่เก็บไว้ไม่ได้นานนะครับผมเป็นสังหานะครับไม่ใช่เป็นอสังหาเป็นพวกทรัพย์สินต่างๆนะครับผมศาลมีอำนาจที่จะ มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดจำหน่ายทรัพย์สินเช่นว่านี้โดยไม่ชักช้าก็อาจจะเป็นพวกเนื้อหมูของเสียง่ายครับผม คำสั่งของศาลตามวรรค2ครับอนุ1และอนุ2ให้เป็นที่สุดนะครับ แสดงว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นนะครับเมื่อท่านยื่นไปแล้วศาลเห็นว่าเข้าข้อใดข้อหนึ่งศาลท่านก็จะ ถือว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นเป็นที่สุดครับ เพราะอย่างนี้นะครับหากท่านนะครับผมท่านต้องแน่ใจว่าท่านเป็นเจ้าของทรัพย์สินก็คือเป็นเจ้าของ มอไซค์ก็ได้ โรงเหล็กหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยท่านต้องยื่นคำร้องขอ ประกอบว่าไม่ใช่ของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับผมถึงใช้สิทธิ์ร้องขอขัดทรัพย์หรือใช้สิทธิ์ขอให้ปล่อยทรัพย์นั้น เนื่องจากทรัพย์นั้นไม่ใช่ทรัพย์ของลูกหนี้ครับ ผมจะมี คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 399/2534 นะครับประกอบให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ผู้ร้องนะครับผมเป็นคู่สัญญาเช่าซื้อทรัพย์ที่ถูกยึดนะครับแม้จะชำระค่าเช่ายังไม่ครบแต่ในระหว่างสัญญาการเช่าซื้อนะครับ ผู้ร้องนะครับ มีสิทธิ ถือเอาประโยชน์ ตลอดจนถึงความรับผิดในความเสียหายและความสูญหายแก่ทรัพย์ที่ถูกยึดนะครับผมเมื่อผู้ร้องชำระค่าเช่าซื้อนะครับผมครบย่อมถือว่าผู้ร้องจึงมีส่วนได้เสียนะครับผม เมื่อทรัพย์ที่ผู้ร้องเช่าซื้อ มาถูกยึดถือได้ว่าผู้ร้องโต้แย้งสิทธิ ในทรัพย์ตามมาตรา 55 นะครับผมแห่งวิธีพิจารณาความแพ่งผู้ร้องจึงร้องขอขัดทรัพย์ตามมาตรา 288 ปรากฏว่าผู้ร้องนะครับผมเช่าซื้อทรัพย์ที่ถูกยึด มาแล้วยังชำระเงินยังไม่ครบทรัพย์ที่ถูกยึดจึงเป็นของผู้ให้เช่าซื้อ ไม่ใช่ทรัพย์ของจำเลยศาลต้องปล่อยทรัพย์ ไม่ใช่ทรัพย์ของจำเลยนะครับ ศาลต้องปล่อยทรัพย์ที่ถูกยึดก็หมายความว่านะครับทำสัญญาเช่าซื้อนะครับผมแต่มีเงื่อนไขในสัญญานะครับผมผู้เช่าซื้อนะครับผม มีสิทธิตามผลของกฎหมายตามสัญญาเช่าซื้อ หากผู้เช่าซื้อชำระทรัพย์นะครับพิเคราะห์ตามฎีกานี้นะครับ ครบแล้วแสดงว่ากรรมสิทธิ์ของรถยนต์นะครับผมต้องโอนมายัง ผู้เช่าซื้อในฐานะ ผู้เช่าซื้อนะครับ ในฐานะตามกฎหมายเขาเรียกว่าบุคคลสิทธิ์นะครับผม แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ถามว่าผู้เช่าซื้อในฐานะผู้มีสิทธิ์ในทรัพยสิทธิ์นะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมจึงกล่าวได้ว่าผู้เช่าซื้อนะครับผมมีสิทธิ์ร้องขอขาดทรัพย์โดยอาศัยมาตรา 55 นะครับผมมาตรา 288 แห่งวิธีพิจารณาความแพ่งครับ สิ่งเหล่านี้นะครับนำไปประกอบใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับหากท่าน มีคดีขึ้นสู่ศาลแล้วลูกหนี้ที่ เช่าซื้อ ที่เช่าซื้อทรัพย์เราหรือเราไปขอเช่าซื้อรถตามเต็นท์ต่างๆหรือว่าเช่าซื้อสิ่งต่างๆเช่าซื้อคอนโดเช่าซื้ออะไรนะครับผมหากเกิดยึดขึ้นมาเรานะครับผมสามารถยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ขอให้ สัญญานั้นยังมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายได้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรม แล้วยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ